วันนี้มาแต่งหน้า everyday look กัน ผิววันนี้ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ ใช้แค่แป้งพัฟ
คะ
Powder Ultra ของ Meilin เพราะเขามีรองพื้นผสมอยู่แล้ว ตัวแป้งพัฟทั้งหมดจะมี สาม เบอร์นะคะ ฟ้าเลือกใช้เบอร์หนึ่งตัวแป้งนะคะ
ตัว
เน้นการปกปิดเนียน ติดทนตลอดทั้งวัน รู้สึกเบาสบายไม่หนักหน้า รู้สึกชอบตรงที่ไม่ต้องลงรองพื้นก็ได้ อันนี้ลงหนึ่งข้างให้ดูก่อนนะคะ ให้ดูความแตกต่างข้างที่ไม่ลงนะคะ ได้ชัดเลยนะคะว่าแป้งพัฟปกปิดเนียนมาก ต่อไปก็ลงให้ทั่วหน้านะคะ นี่รู้สึกออร่าขึ้นมาทันทีเลย ต่อไปเราก็เริ่มบรรเลงแต่งหน้านะคะ ลงบล็อกตาเลยจ้า จะใช้เป็นสีชมพูชมพูนะคะลุควันนี้กรีดวิ้งวิ้งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าด้วยกรีดอายไลเนอร์นะคะ ปัดแก้ม แก้มไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะเริ่มลงลิปเลยนะคะ แล้วก็ปัดไฮไลท์นิดหน่อยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ผิวฉ่ำมาก คือผิวไม่แห้งแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะตัวแป้งจะช่วยป้องกันแสงสีฟ้า และมลภาวะที่เจอในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย แม้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกก็ไม่กลัวนะคะ เพราะเป็นแป้งที่พร้อมทุกสภาพอากาศจริงๆ